สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเป้าหมายยอดฮิตเลยนะครับไอ้เรื่องเดิน 10,000 ก้าวต่อวันเนี่ย มาดูกันว่าตัวเลขนี้มันมาจากไหนกันแน่ แล้ววิทยาศาสตร์จริง ๆ เนี่ยเขาว่ายังไงบ้างครับ เกี่ยวกับจำนวนก้าวที่แบบเหมาะสมกับสุขภาพจริง ๆ เราก็ไปรวบรวมข้อมูลมานะครับ จากหลายแหล่งเลย ทั้งบทความ งานวิจัยมีจาก Harvard จากสถาบันสุขภาพแห่งชาติสหรัฐหรือ NIH แล้วก็สมาคมโรคหัวใจอเมริกัน AHA แล้วก็นิตยสาร Discover Magazine ด้วยครับ เป้าหมายที่เราจะคุยกันวันนี้ก็คือทำความเข้าใจประโยชน์จริง ๆ ของการเดิน ว่ามันดียังไง แล้วก็จำนวนก้าวที่เหมาะสมตามหลักฐานเนี่ยมันควรเป็นเท่าไหร่กันแน่ แล้วก็คำถามสำคัญเลย คือเดินอย่างเดียวเนี่ยมันพอจะลดน้ำหนักได้จริงไหม แต่ว่านะ ก่อนอื่นเลยมีเรื่องน่าสนใจนิดนึงที่อาจจะทำให้หลายคนแปลกใจเกี่ยวกับที่มาของเป้าหมาย 10,000 ก้าวเนี่ย คือจริง ๆ แล้วมันไม่ได้มาจากงานวิจัยสุขภาพอะไรเลยนะครับ
อ้าวเหรอคะ
ครับ มันดันมาจากแคมเปญการตลาดเครื่องนับก้าวในญี่ปุ่นนู่นแน่ยุค 60 นู่นเลย
โห อย่างนั้นเลยเหรอคะเนี่ย
ครับ เอาละมาเริ่มเจาะลึกเรื่องนี้กันดีกว่าครับ
ค่ะ คือถึงแม้ว่าจุดเริ่มต้นจะมาจากเรื่องการตลาดล้วนๆนะคะ แต่ว่าการเดินเนี่ยประโยชน์ต่อสุขภาพจริง ๆ มันก็มีเยอะมากนะคะ ข้อมูลที่เรามีก็ชี้ชัดเจนเลยค่ะว่า การเดินเป็นประจำเนี่ยมันช่วยทั้งเรื่องสุขภาพหัวใจ หลอดเลือด ลดความดันเลือดได้ ควบคุมน้ำตาลในเลือดก็ช่วย แล้วก็ส่งผลดีต่อสุขภาพจิตด้วยนะคะ ลดความกังวลอาการซึมเศร้าอะไรพวกเนี้ยค่ะ
อืมหืมประโยชน์เยอะจริง ๆ ครับ ถ้าอย่างนั้นไอ้ตัวเลข 19,000เนี่ยก็อาจจะไม่ใช่ตัวเลขที่แบบต้องเป๊ะๆขนาดนั้น แล้วจริง ๆ ควรจะเดินสักเท่าไหร่ดีครับ ถึงจะเรียกว่าเห็นผลชัดเจน
อันนี้เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากค่ะ คืองานวิจัยหลายชิ้นเลยนะคะ ชี้ไปทางเดียวกันเลยค่ะว่า ประโยชน์สำคัญสำคัญต่อสุขภาพเนี่ย มันเริ่มเห็นผลตั้งแต่จำนวนก้าวที่น้อยกว่าหมื่นเยอะเลยค่ะ มีงานวิจัยชิ้นใหญ่จากฮาร์วาร์ดเลยนะ เขาตามดูผู้หญิงสูงวัย เขาพบว่าแค่เดินราวๆสัก 4,409 ต่อวัน
4,400 เองเหรอครับ
ใช่ค่ะ แค่มันก็ลดความเสี่ยงการเสียชีวิตก่อนวัยอันควรได้มากแล้วนะคะ เมื่อเทียบกับคนที่อาจจะขยับตัวน้อยกว่านั้น แล้วก็ประโยชน์ด้านการยืดอายุขัยเนี่ย ดูเหมือนมันจะเริ่มคงที่หลังจากประมาณ 7,509 ค่ะ
อ๋อ งั้นก็แปลว่าสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีเวลาหรือรู้สึกว่า โห 19,000เนี่ยเยอะไปยากไป การตั้งเป้าสัก5,000 ถึง 7,500 แล้วทำให้มันสม่ำเสมอเนี่ย ก็น่าจะดีกว่าพยายามฝืนให้ถึงหมื่นแต่ทำได้บ้างไม่ได้บ้าง
ถูกต้องเลยค่ะ ความสม่ำเสมอนี่แหละค่ะ คือหัวใจสำคัญกว่ามากเลย งานวิจัยอื่น ๆ ก็สนับสนุนแนวคิดนี้นะคะ อย่างงานของ NIH ปี 2021 ก็พบว่าในวัยกลางคนเนี่ย เดินแค่ 7,900 ต่อวัน ก็สัมพันธ์กับความเสี่ยงเสียชีวิตที่ลดลงแบบ 50-70%เลยนะ
โอ้โห เยอะเหมือนกันนะครับ
ค่ะ หรือว่าจะเป็นพวก Meta Analysis คือการวิเคราะห์รวมผลจากหลาย ๆ งานวิจัยในปี 2023 ก็พบว่าช่วง 8,000 ถึง 19,000 เนี่ยลดความเสี่ยงเสียชีวิตได้ 40-53 แต่สำหรับผู้สูงอายุ 60 ปีขึ้นไปนะคะ ประโยชน์ดูเหมือนจะสูงสุดในช่วง 6,000 ถึง 8,900 ค่ะ
เข้าใจแล้วครับ คือมันก็มีช่วงที่เหมาะสมแตกต่างกันไปตามวัยด้วย แต่โดยรวมคือไม่ต้องถึงหมื่นก็ได้ประโยชน์เยอะแล้ว ทีนี้นอกเหนือจากจำนวนก้าวแล้ว ความเร็วในการเดินล่ะครับ มีผลต่างกันไหม
โอ้โห อันนี้มีผลอย่างมากเลยค่ะ เป็นจุดที่น่าสนใจไม่แพ้จำนวนก้าวเลยนะ มีงานวิจัยใหญ่ที่เขาวิเคราะห์ข้อมูลคนเกือบครึ่งล้านคนเลยจาก Mayo Clinic Proceedings เขาพบว่าคนที่เดินเร็วเป็นประจำ คือประมาณสัก 4.8 กิโลเมตรต่อชั่วโมง หรือเร็วกว่านั้น
4.8 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ
ค่ะ คนกลุ่มนี้มีแนวโน้มอายุยืนกว่าคนที่เดินช้าๆ อย่างชัดเจนเลย อาจจะต่างกันถึง 15-20 ปีเลยทีเดียวนะคะ
โห 15-20 ปี อันนี้น่าทึ่งมากครับ
แล้วที่น่าทึ่งไปกว่านั้นคือ ผลอันนี้เนี่ยมันไม่ขึ้นกับดัชนีมวลกาย หรือว่าน้ำหนักตัวด้วยซ้ำไปค่ะ
เอ้า ไม่เกี่ยวกับอ้วนหรือผอมเลยเหรอครับ แค่เดินเร็วก็อายุยืนกว่า
ประมาณนั้นเลยค่ะ น่าสนใจมากๆ
แสดงว่าคุณภาพการเดินหรือความเร็วเนี่ย อาจจะสำคัญพอๆหรืออาจจะมากกว่าปริมาณก้าวด้วยซ้ำ
อืม มีความเป็นไปได้สูงค่ะ การเดินเร็วหรือที่เขาเรียกว่า brisk walk อะนะคะ คือเดินให้เร็วพอที่อัตราการเต้นของหัวใจมันสูงขึ้นหน่อย เป้าหมายก็คือราวๆ109ต่อนาทีขึ้นไป หรือความเร็วประมาณ 4.8 ถึง 7.2 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
เดินให้พอเหนื่อยหน่อยๆ
ใช่ค่ะ มันช่วยยกระดับการเดินให้เป็นการออกกำลังกายแบบแอโรบิกไปเลย ที่สำคัญนะคะ ความเร็วยังเชื่อมโยงกับสุขภาพสมองด้วยนะ มีงานวิจัยชี้ว่าการเดินเร็วเนี่ยช่วยเพิ่มขนาดของฮิปโปแคมปัส
ฮิปโปแคมปัส ส่วนความจำใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ส่วนสำคัญเรื่องความจำ การเรียนรู้ แล้วก็ยังช่วยปรับปรุงการทำงานด้านการบริหารจัดการ หรือ executive function คือพวกทักษะการคิด การวางแผน การตัดสินใจ โดยเฉพาะในผู้สูงอายุค่ะ
สุดยอดเลยครับ ได้ทั้งร่างกายทั้งสมองเลยทีเดียว ทีนี้มาถึงคำถามยอดฮิตที่คุยกันไว้ตอนต้น การเดินเนี่ยช่วยลดน้ำหนักได้จริงไหมครับ หลายคนคาดหวังเรื่องนี้มากเลย
ค่ะ เรื่องนี้ต้องทำความเข้าใจให้ชัดเจนนิดนึงนะคะ คือการออกกำลังกายอย่างเดียว รวมถึงการเดินด้วยเนี่ย มักจะไม่ใช่วิธีลดน้ำหนักที่มีประสิทธิภาพที่สุดนะคะ ปัจจัยหลักจริง ๆ ก็ยังคงเป็นเรื่องการควบคุมอาหารค่ะ
อ๋อเดี๋ยวครับ
ค่ะ มีงานวิจัยหนึ่งน่าสนใจมาก เขาทำในกลุ่มนักศึกษาหญิงปี 1 120 คน ให้เดิน 10,000 12,500 หรือ 15,900 ต่อวัน เป็นเวลา 6 เดือนเลยนะ โห ต้อง 6 เดือนเลย
ใช่ค่ะ
ผลออกมาคือจำนวนก้าวที่เพิ่มขึ้นเนี่ย ไม่ได้ช่วยป้องกันน้ำหนักตัวที่มักจะเพิ่มขึ้นในช่วงเปิดเทอมได้เลยค่ะ
อ้าวทำไมล่ะครับ เดินเยอะขึ้นน่าจะผอมลงสิ
อาจจะเป็นเพราะว่าส่วนหนึ่งการออกกำลังกายมันไปกระตุ้นความอยากอาหารทำให้เราอาจจะกินชดเชยเข้าไปโดยที่ไม่รู้ตัวก็ได้ค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือเดินอย่างเดียวอาจจะไม่พอ ต้องคุมอาหารควบคู่ไปด้วย แต่ถึงอย่างนั้นการเดินก็ยังดีต่อสุขภาพโดยรวมอยู่ดี ถูกไหมครับ
แน่นอนค่ะ แม้จะไม่ใช่สูตรสำเร็จสำหรับการลดน้ำหนักเพียวๆนะคะ แต่การเดินก็ส่งผลดีมากๆ ต่อองค์ประกอบร่างกาย เช่น ช่วยลดไขมันสะสมบริเวณรอบเอว ซึ่งการมีรอบเอวที่เล็กกว่าเนี่ย มันก็สัมพันธ์กับความเสี่ยงโรคหัวใจ เบาหวานชนิดที่ 2 ที่ต่ำกว่าด้วยค่ะ
ครับ ตามคำแนะนำก็คือผู้หญิงน้อยกว่า 89 เซนติเมตร ผู้ชาย 102 เซนติเมตรประมาณนั้นนะครับ
ใช่ค่ะ สรุปก็คือการเดินเป็นการออกกำลังกายที่ยอดเยี่ยมมากๆ เข้าถึงง่ายแล้วก็ทำได้ยั่งยืนค่ะ
โอเคครับ งั้นเรามาสรุปประเด็นสำคัญกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ข้อแรกเลยคือ ลืมไอ้เป้า 19,000 เป๊ะๆไปก่อนก็ได้ เพราะจริง ๆ ประโยชน์ต่อสุขภาพเนี่ย มันเริ่มเห็นผลเร็วกว่านั้นมาก อาจจะแค่ราวๆ 4,400 ถึง 7,509 ก็ถือว่าดีมากแล้ว
ค่ะ ใช่เลย
ข้อ 2 คือ การเดินให้เร็วขึ้นหรือ brisk walk เนี่ย อาจจะสำคัญพอๆกับจำนวนก้าวเลยในการเพิ่มอายุขัยแล้วก็สุขภาพสมองด้วย
ถูกต้องค่ะ ความเร็วก็สำคัญ
และสุดท้ายข้อ 3 คืออย่าเพิ่งหวังพึ่งการเดินอย่างเดียวเพื่อลดน้ำหนักนะครับ การควบคุมอาหารยังไงก็ยังเป็นหัวใจสำคัญอยู่ดี
ใช่เลยค่ะ สิ่งสำคัญที่สุดก็คือการทำความเข้าใจที่มาที่ไป แล้วก็ความแตกต่างของคำแนะนำสุขภาพต่างๆ เนาะเพื่อที่เราจะได้สร้างกิจวัตรที่มันเหมาะสมกับตัวเองจริง ๆทำให้ยั่งยืนแล้วก็เป็นประโยชน์กับเราจริง ๆ ดีกว่าไปไล่ตามตัวเลขที่แบบอาจจะไม่ได้มีความหมายทางวิทยาศาสตร์อย่างที่เราคิดก็ได้ค่ะ
ครับผมชัดเจนมากครับ ผมขอทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดไว้นิดนึงนะครับ ในเมื่อเราเห็นแล้วว่าความเร็วในการเดินเนี่ย มันดูจะเชื่อมโยงกับอายุขัยอย่างมากเลย ไม่ว่าจะน้ำหนักตัวเท่าไหร่ก็ตาม มันจะเป็นไปได้ไหมครับว่า ลักษณะหรือคุณภาพการเดินของเราเนี่ย อาจจะเป็นตัวบ่งชี้สุขภาพหรือความแข็งแรงที่แท้จริง ได้ดีกว่าแค่การนับก้าวเฉยๆ น่าเก็บไปลองสังเกตตัวเองดูนะครับในการเดินครั้งต่อไป